อะไรอ่ะ เข้าก่อนเนี้ย อ่ะเดี๋ยว เขาอยากเป็นสปอยเวอร์เลย ยังไม่ได้เป็นซีรีส์เลย พูดไม่ได้ช่วยหน่อย เขายังเป็น คนชีวิตรอดเลย
สโนว์บอลเลย
จ้ะจ้ะ
มา
เย้
สาม สอง
ยังไม่มีนะนะแต่นะ
หนึ่ง ไป
ไม่มีก็ต้องช่วย
เกมหมด
จ้ะ ก็เป็นบากันจ้ะ ก็ถ้าเกิดมีการผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ
เอ๊ะ
อืม
ผมนี่ส ฟ้าแกล้งไรดาวอ่ะ
อืม ยังไม่ได้แกะ อ่ะมีการใส่ เมื่อกี้เผลอไปกด
โอ้ย คือแบบแม่งเดินตกไปเองอ่ะโอ้โห
นะจ๊ะ
วันอะไร อือหือ คุณนี่
โอ้ย นอนนอน
เล่นกับ เล่นกับพี่บอสนี่หือ
จ้ะเก่งตลอด ผิดอีกแล้ว
ยูฮู อยากทำสกุชชี่อ่ะ ลืมเอาฟองน้ำมา
จ้า
เดี๋ยวต้องไปซื้อกาวแล้ว
ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าสกุชี่ก็ชื่ออะไรก็สามารถคนที่ติดตามอีกช่องหนึ่งก็สามารถไปดูกันได้ เออ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
จ้ะ
บนเมืองเขา หื
อืม
มาเยอะ
ไข่ข้าวล่างจ้ะ ว่าเดี๋ยวเมียเฮ้ย มันไม่สามารถตอบแบบนั้นได้ค่ะ
แป๊บนึง จุดนี่ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุด ไม่อยู่บ้าน เดี๋ยว
อืม
เอาวงกดนี่นะ
เออ
ของโปรดทุย
จ้ะ
นี่มันที่พี่โบ๊ทแกล้งเรานี่นะ ว้าย ลาก่อย ลาก่อย
ลาก่อยนะ แป๊บนึงนะ
แล้วใครปลดเนี่ย
ไม่อยู่ดี
อะไรวืดวืด
ปุ๊บปุ๊บคือเราพิมพ์อยู่
ใช่ไงเป็นสิงาน
ชีวิตฉันต้องมันเป็นลำบากลำบากฉันก็จะไม่เป็น เด็กสักที
บ้านพี่โบ๊ทนี่หันษามากเรามาดูบ้านพี่โบ๊ทกัน
ได้เลยยัง ความจริงไม่ต้องให้ดูก็ได้ คลิปนั้นให้คนดูแล้ว
ไม่หันษามาก โอ้โหสีสันสวยงามสดใส โอ้ my god มีอะไรบ้างไม่มี นี่
โอเคจ้ะ
ชั้นสอง เตียงนอนก็ไม่มีอะไรวะ
เออใช่แขนคลิปแล้วบ้านมันมันยังไม่มีเตียงนอนเลย
มีบ้านเราสวยงาม
สวยกว่าใครอีก
แต่มืดไปหน่อย
ถ้ามาดูคลิปเรานี่จะเห็นดิสแพ็กด้วย
แต่ไม้ มันเนี่ยมันก็ชอบโผล่มาตลอดเลย เนี่ยแหละแต่
จริงๆเราจะไปดูชั้นบนก็ดูไม่ได้อยู่
ความบั๊ก ทำไมอ่ะ ขึ้นดิ
ขึ้นไม่ได้ โหดร้ายงั้นน่ะ
ปล่อยเลย
ทำแบบนี้ก็ได้นี่มันบักอะ
เออได้ละ
เตียงนอนโซ
นี่ไง นี่เห็น
จังนี่
ด้วย อุ้ย นี่เป็นระเบียง
โอเค
อุ้ยโทษโทษโทษลั่นมือลั่นโทษ
นี่มันมือลั่นนะพูดดีเลย
ไป
นี่นะคะ
ดูทีเรื่อง ไปละไปบ้านฟ้ากระโดดไม่ได้หรอก
อันนี้ก็บ้านข้างๆ จะตายอยู่แล้ว
ติดหลังคาขนาดจะบินออกก็ยังบินไม่ได้เลย สู้ ตก เบะ อะเบะ นี่คือบ้าน fardere จ้ะ
ก็เขียนว่าบอกไปแล้วเนาะแอป Home S มี Fardere Channel ไม่ดู
นี่ บ้านเขา อ๋ออ๋ออ๋อ อือ
ไอ้บัวบอกว่าสร้างมานานนานก็คนเลือก นังเลก็จะเอาอะไรดี
อีอี ของอะไรมั่งเนี่ย
นี่เลย
ขณะนี้เราจะเล่นปิดเปิดประตูกันนะคะ
เออ
หลัก
โสจังฆ่าเขา
ไม่ไม่ไม่วิ่งผ่านประตูอะ อะไรวะ วิ่งผ่านประตูเขากำลัง ปิดเปิดประตูอยู่เนี่ย
เออแล้วมีคำถามหนึ่งค่ะทำไมถึง ไอ้บัวมันไม่ใส่ป้ายสักทีเลยนะคะ บอส แล้วมัน
เกด้าแมน
เยอรมัน
แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เห็นฟ้าเออเป็นแรกเลย ไม่เห็น อย่าห้านะ โอเคก็เออ <laughs> ก็จะเป็นแค่ชื่อสักทีนะคะให้เจ้าของนี้ทำให้นะคะเราเขียน ไม่ได้กำลังได้นะคะเห็นเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะนั่นแหละมันคือมันไม่ได้ไง เห็นไปหาโป๊ดีกว่า หาโป๊ก็ได้ <laughs> เยอะเลย หาอ่านเยอะเยอะบอกแล้ว อืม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  ไปเปลี่ยน skin นะฮะ นี่แหละมันไม่ใช่พูดนะคะเวลาอ่านนู้น บอกให้มันไม่พูดอะไร มันไม่ใช่พูด ลาไข่เข็มขัดหนักหน้าแล้วก็เขียนเองเออ จ้ะเปลี่ยน skin นี่น่ารักที่สุดเลยเฮ้ย ไปหาเจ้าดีกว่าบ๊ายบาย ตัว skin เขานี่น่ารักจะตายเออน่ารักน่ารัก ติดตามชีวิตโบ๊ทเด็ด เนาะ นี่ง่ายนะ ดูดิความทำมันไม่มีของ โอเคนะคะ มันจะสร้างอะไรเนี่ย ก็แล้วแต่ สร้างอะไรอ่ะ <laughs>
ใช่ไหม อ่ะ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย กดคลิปนี้แนน